คุด
เอ้ยกระต่ายคูด
เฮ้ยไปคุด เดี๋ยวเรา
ปูไอปลาเป็น เขากำลังกางเต็นท์อย่างขมักเขม้นนะทุกคน
มาเลย
พาไปดูข้างหน้า <coughs> หมายตกปลา กางเต็นท์แล้วก็มีห้องพักด้วยใช่ปะแก สวยมากดู <coughs> อันนี้ก็คือแพทุกคน นั่งไปตกปลาได้เลย ตกไปได้นู่นเลยลากไป น้ำโคตรใสอะเพื่อนๆดูดิ น้ำสวยมากเลยน่าโดนปลาสากชิบหาย เดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อนทุกคน ก็จัดเต็นท์เสร็จแล้วนะทุกคนอันนี้เต็นท์ของเรา นี่ ที่นอนเอ่ยใด รกหน่อยนะคะไม่ได้กางเต็นท์มา หลายเดือนละนี่ก็แอร์ มีเชียงกะเลียด้วยเห็นไหม พัดลมพ่อกำลังนั่งกินข้าวมัดเบ็ด เติมพลังก่อนไปตกปลา ตุกติ๊ก นี่นะคะพื้นที่กว้างขวางมากแล้วก็ที่เนี้ย จะรับ1กรุ๊ป แค่วันละ1กรุ๊ปเท่านั้นนะคะส่วนโตะจะมาแบบ อะไรนะกางเต็นท์ก็จะรับแค่1กรุ๊ปเหมือนกัน สำหรับใครที่ไม่มากางเต็นท์มาบ้านพักหลังนี้ได้เลย มานอนในบ้านพักได้เลยแล้วก็ความพิเศษทำไมรู้ไหม อุปกรณ์เครื่องใช้อะไรให้มีให้หมดทุกอย่างห้องน้ำสะอาด รถนี่ ไฮไลท์ของเราคือทะเลนะคะ เด็กๆเล่นน้ำกันดู ทะเลอันเนี้ยแพอันเนี้ยทุกคนเห็นไหมมันสามารถลากออกไปกลางทะเลได้เลย เราจะไปตกปลาตกหมึกกันคืนนี้เย็นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะอยู่ใกล้ๆครัวเสม็ดแดง สามารถสั่งอาหารมากินได้นะอยู่ใกล้ๆเลยเดินไปซื้อก็ได้ ครัวเสม็ดแดงอาหารอร่อยนะตัว confirm นี่ เล่นอะไรกันอะ
เล่นทรายเล่นอะไรก็ได้ค่ะ
โอ้โหขุดรูแล้วน่ะ
ฮะ
ขุดรูฝั่งตัวเองเหรอ
ใช่
<laughs> งงได้ปลาเองเนี่ย
อ่ะยังไม่ได้
โอ้โห
เจอแต่ปลาเล็กๆเต็มไปหมดเลย
นี่ทะเลน้ำใสมากตอนนี้ เห็นไหม
โอ้ยดินถล่ม
เนี่ยคือที่พักของเรา แคมปิ้งกางเต็นท์กันนะคะเด็กๆปิดเทอมช่วงนี้ อันนี้บริเวณหน้าบ้านนะเตาเนี่ยสามารถใช้ได้แล้วก็มีน้ำแข็งให้ฟรี เยอะมากน้ำแข็งน้ำดื่มน้ำเปล่ามีเยอะมาก เนี่ยให้ฟรีเลย น้ำแข็งกับน้ำเปล่าเนาะโตะเอาของมาแช่นะ แล้วก็ถ่านมีให้เตาปิ้งย่างมีให้มีเสื้อชูชีพให้ แล้วก็ บ้านพักก็มีแอร์ด้วยอันนี้ห้องอาบน้ำนี่แยกนะคะแยกระหว่างมีฝักบัวนะ ห้องอาบน้ำแยกระหว่าง ห้อง อะไรนะห้องส้วมกับห้องอาบน้ำ เห็นไหมกว้างๆเลย นี่ แล้วก็อันนี้คือไฟน่าจะเป็นไฟตกหมึกมั้ง แล้วก็จุดล้างจานจะอยู่ตรงนี้นะห้องน้ำเห็นไหมจุดล้างจานจุดล้างของ จะอยู่ตรงนี้ข้างนอกก็มีฝักบัวให้อาบน้ำล้างตัวตอนขึ้นมาจากทะเลอีกอันนึงนะ ทุกคน บรรยากาศคือกว้างมากเลยนะเนี่ยจริงๆเหมาะกับการแบบ พาเพื่อนๆมาปาร์ตี้มาอะไรอย่างเงี้ยริมทะเลอ่ะ นอตโตบอกว่ามันคุ้มมากจริงๆมาแบบบ้านพักก็ได้เนี่ยถ้าเดินทางมาไกลๆนอตโตแนะนำแบบ มาบ้านพักเถอะไม่ต้องมากางเต็นท์แบบนอตโต หรือว่าถ้าใครอยากมากางเต็นท์ก็ได้นะนี่ welcome บ้านแมกกาเตเดี๋ยวรายละเอียดนะโตจะแปะให้ในลิงก์อีกทีนึงนะคะทุกคน หนูไปลูกไปเดี๋ยวน้ำลึก นี่น้อง มาส่ง อ้ายมาส่งทาง กายไปเดี๋ยวน้ำลึก เราวันนี้เราไม่ได้ออกเรือนะคะ
ก็อย่ามันใส่เชือกเล่นกันอย่างนี้
ออกแพ
อย่ามาลึกกันนะ
ไปแล้ว ไต่โซ่ ไต่โซ่นะคะวันนี้ ไต่ <laughs> ไต่เมาเรือ
กินยาแล้วครับ
<laughs> ไหวปะเนี่ยพ่อ ไต่เมาเรือ อ้วนเนี่ยเขามีที่ขังหมึกเป็นด้วยนะเนี่ยอย่าไต่เชือกมากันนะลูกนะมันลึก เลิศมากเลย ไต่กำลังขับเรืออยู่นะคะวันนี้ ดูไต่ สอนวิธีขับเรือหน่อยไต่
วิ่งตรงนิดเลยเรือ
<laughs>
ว่าเมื่อยอ่ะ
นี่ เราออกพร้อมกับเรือใหญ่เลยเนาะ เรือใหญ่ก็ออก นี่เรือประมงชาวบ้านก็กำลังออกเหมือนกันนะทุกคน
เรียกขาเรือ สาวคนลงไปวิ่งดูนะ
ติดเกาะจุฬานั่นน่ะเนาะ อันนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือเกาะจุฬานะคะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยก็ค่อยๆ
บ่นแล้ว
เอามาช่วยดึง
งงมาก
เหนื่อยว่ะ
เอาเร็วๆเผาผลาญแคลอรี่ แล้วเราไม่ต้องจุดประทัดมั่งอะแก จุดประทัดอันนี้อะเขาเลิกเอาใช้
พอยังอ่ะ เว้ย เขาบอกไปได้ถึงนู่นอ่ะ เขาปักเสาอ่ะ แต่ว่าตรงนี้มันมีพวกไอ้นี่น่ามีเนาะ
แล้วก็ตีเข้ามายิ่งออกไปเยอะก็ยิ่งดีอะ
เป็นรอยวางลอยข้าง
อุ้ย
อุ้ย
ปลาแหละ
นี่หางเหลืองๆอะ
กระพงแถบเหลืองเหรอ
มันเบียร์ก็ดิเลย หนูน้ำมันลึกอย่ามากันนะ
น้ำแรงอ่ะ
ชิใส่ แม่ รู้ เนี่ย
เหมือนเดิม อุ้ยอะไรอ่ะ ปลาเปล่า เอาเลย ไม่ทันแล้วมั้งอยู่ปะ
อยู่
เล็กเหรอ
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
เว้ย
โอ้โหไม่ได้ติดปาก
ตอดมันนะตุบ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 ตับ
ไป
ยังไม่มีปลา
มีหมึกแน่คืนนี้ดูเรือออกมาจาก วันนั้นหนูตกหมึกได้นะแกไอโซ่ที่เกาะช้างอ่ะ แล้วไม่มีใครตกเลยนะพ่อ แล้วอีกวันหนูไปซื้อโยเบาที่ ร้านขายโยขายอุปกรณ์ตกปลา เขาถามว่าได้หมึกหรือน้องหนูบอกว่าได้หนูตกกันสองคนได้5 โลกว่า คืนนั้นปังเดียวเรือมาจอดไปเลย
ปลาเลยวะ
โซ่เขาบอกมึงไม่รู้
เอาเว้ยสองตัวเลย
ร้านตกปลา
สองตัวเลย
เป็นที่ปล่อยข่าวอันดับหนึ่งเลยนะ
ลองเปิดดูเว้ย นะเว้ยของหนู ไม่เหมือนมันจะดึงเลยเมื่อกี้ นี่มันตึกอยู่นะ เออเหมือนปลาคุดเลยวะ ไปแล้วมั้ง
เฮ้ยได้แล้ว โอ้นี่หวะ
อุ้ยเหมือนดึง เหมือนปลาเก๋าเลยอ่ะ
ได้แล้ว โอ้ยดู เฮ้ย
อุ้ย
คุด
เอ้ยกระต่ายคูด
เฮ้ยไหนคุด
อืม กล่องเอาตัวเล็ก
เฮ้ยดักเขาคุดเดียว นายกูดโอ้โห
สวยสวย สวย
ก็ไซส์ทอดได้อยู่
นี่
กระต่ายแขก
เห็นไหมเขามัดเบ็ดหมาน โชว์แบบนี่
กระต่ายแขก
ใส่ถ้วยเหรอ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ใส่จานนะไม่ใช่ปลาจานนะปลาถ้วย อันนี้ตัวแรกของแกใช่ไหม
อืม
หักไปตาพอตัดทิ้งไง
อ๋อที่พ่อดึงใช่ไหม
เป็นนั่นน่ะ ปูป่ะ
เปิดนานหลอกไปปะน่ะ
เปิด
เออปูบอกว่านะ ไอ้เหี้ยจะปูอ่ะ เฮ้ยเอ้ยฝาแล้วอย่างนี้ไม่ใช่ปู
โอ้ย เออ
ไปแล้ว
เอาเดี๋ยวเหยียบก็ลากปล่อยมัน ดึงเลย
<laughs> ดึงแบบดึงไปแล้วมันไม่ไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ๊บเห็นแล้วมึง
มันดึงแบบไม่ไปอะทีอ่ะ
อย่าไปเชียร์นานแล้วมึงอ่ะ
อืม
นั่งเยี่ยวจะเล็ดเลย
ดู
ไอ้สัส
เอ
เฮ้ยเฮ้ย
อ
เนาะ นี่อยู่ในนี้ไข่ ก็เอาแต่ให้พี่โตพี่โตอยากกินไข่
ก็ปอกเลย
ได้พี่โตตัวมีไข่ทั้งตัวเลยเนี่ย ว่า
อ๋อ
ไข่มันเหมือนกุ้งเลยอะที่มีไข่เป็นสวยยันหางอะ
เอ้ยเหมือนกัดเลยวะ
รอ
มันแลตึกตักตึกตักข้างหน้านี่เอง กัดหรือเปล่าอ่ะ สักเล็กปะเนี่ย เหมือนกัดจริงๆเลยเนี่ย น่ะอะไรอุ้ยไอแล้วไอแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใจเย็นเอง
บอกแล้วมันกัดเลย เอาตะขอเลย
ตกใจ
น่าจะอยู่แล้ว
อ่ะพ่อก่อนตั้งไฟ แล้วขอที่ไหนวะ
นี่อยู่เดี๋ยวเขากระเป๋า สาก
พ่อทำอะไรกิน
สาก เอ้ย สากจากเล็กมั่ง
พ่อกระชากเลย ปักไม่เป็น
อุ้ยเอ้ยอย่าเข้า
เอาวะ อุ้ย ใจเย็นอ้วน
ดูแล้วมันขาดแล้วโอ้ยกูเล่า
พอละ เอาหวิงอ่ะ
เออสวิง
ตัดดีกว่า
นี่พอมาแล้ว
โอ้ยวายแล้วตอนนี้ ลากเบ็ดแบบตกใจทั้ง
เฮ้ยเรา
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
ไปปากทำขึ้นหลังไป
สลิงมะอ้วน
สลิง
ลิงมันกลัวเฮ้ย วิ่งว่ะ
ใหญ่แล้ว
วิ่งดึงตามน้ำมา
โอ้ย โอ้ย
ระวังเฮ้ยขวยละกูขวยละ
โอ้ย
ติด
เอาแล้ว
แล้ว นี่
คุณเราใส่โล
วุ่นวายไปหมด
วุ่นวายไปหมด
อุ้ยอุ้ย
กล้องอาจจะเบลอไปหน่อยนะทุกคนกำลังปอกอะไรนะปอกกังกระดานกันอยู่
ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ อันนี้ดูกองเชียร์ก่อน
โอ้แซมเอาครีมไม่เป็นอ่ะ
โย
<laughs> อ้าวกองเชียร์กำลังกิน
หิวข้าวเนาะ
เดี๋ยวกำลังกิน กำลังอร่อยมากเลยด้วย
ข้าวหมดก่อนนะ
อันนี้เหยื่ออะไร
เอ๊ะอันนี้ปลากระบอกมา
แน่ปลากระบอกใหม่ เว้ยระวังสะบัดตาเบ็ดอ้วน
กินเห็นไหมเมื่อกี้โอ้โห
กูเรากินปลากระบอกด้วยเหรอ
แล้วเรากินปลากระบอกเนี่ย
เหรออีกตางมันติดหรือเปล่า
หมึกเอ้ยหมึกหรือเปล่าวะจำไม่ได้วะ
เอาเบ็ดติดอันนี้สวิง
อู้ขา
แต่สวิงมันไม่ค่อยดีอะ
โอ้
เอ้าขาดช่องเลิก กดปลาเอาก่อนเอาปลาเอาก่อน
ติดอะไรเลย
นี่สวิง เอาปลาเบ็ดไปเกี่ยวท้องอีก
อีกตาหนึ่ง
โอ้โห
มันถึงอยู่อ่ะ เอานี่ผลงาน
นี่
ปลากูเร็ว
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ
ใช่ปะน่ะ
เอาเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
เฮ้ยปลาลอย
อุ้ย อะไรอ่ะ
เก๋าเก๋าเก๋าไอ้เก๋า
เฮ้ยกินจักกินจักไอ้เหรอ
เก่าแท้ปะนะอ้วน
ไม่รู้
ไปปล่อยบอ
เก่าเนี่ยเก่าบางครึ่งเก่า
เก๋าเหรอ
เก่าแก
เก่าเหรอ
เก๋า มึงเก๋าเหรอ
เก่าเหรอ
มึงเก๋าเหรอ
ทุกคนแล้วเนี่ยตอนคืนเราออกมากันแล้วนะคะแล้วก็ พี่เจ้าของที่พักอะ เขาเอาไฟมาติดให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวแม่ง
ถ้าใครมาตกปลา ใครอยากตกหมึกก็แจ้งกับพี่ที่พักนะว่า ติดไฟตกหมึกเนาะพี่เขาจะมาติดไฟตกหมึกให้แบบนี้เลยแล้วเราก็จะตกหมึกกันแต่ตอนนี้น้ำมันลงเราไม่รู้ว่าเราจะได้หมึกหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
ค่ะ ถ่าย
โอ้ยนั่งเก็บกินหมึกจุบจับจุบจับโอ้โห
วิ่งมาแล้วน่ะ
อืม
ไหนเอ้ยไม่ใช่อ่ะ
นั่งกินจุบจับจุบจับอย่างเดียวอะ
ปลา ปลาหน้าปลา
ตกหมึกแค่แม่ตัวแต่หมึกซื้อกินไปโลคนละโลแล้ว
เต็มเลยอ่ะ เต็มเลยเขียนตัวเดียว เอาเนี่ยเกี่ยวปาก
กุ้งไอปลาเป็น โอ้ยอยู่เปล่าวะเนี่ย อยู่ ไอปลาไอ้นั่นหัวแข็งอะ
เฮ้ย เออใช่
โอ้ยใหญ่อยู่ ดินอะ กูเราเปล่าวะ อุ้ย ดีไปไกล
นี่แน่นอนเลย
มองไม่เห็นสายเลยอะไปไหนไม่รู้ ไม่รู้ ฝั่งนี้มั้ง โอ้ย เรา จะฉายไฟหน่อยมองไม่เห็นเลย เดี๋ยววะ เดี๋ยว
ปั๊บมาปั๊บ โอ้
มันเงียบ
โอ้
โอ้ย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 
โอ้ย แล้ว ใหญ่ ตัวเดิมไหม โอ้ โคตรโหดอ่ะ โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเหยียดโดน
ได้อีกแล้ว
เป็นไงล่ะ
โอ้โห
ผู้ที่เอาเหยื่อมาต้องได้รับ รางวัลคือถีบลงน้ำ
<laughs> นี่
เรา
เฮ้ยไม่เหี้ยกุ้งเป็นไม่ฉวย ยัดปลายนี่
นี่
แล้วแต่ที่มันมาไล่ปลายเนี่ยหัว
กินปลาหัวแข็ง
ปลาหัวแข็ง
ไล่ปลาอยู่นะ
ตอนนี้ผมก็กลับเข้ามาแล้วทุกคน กลับเข้ามาพักผ่อนดีกว่าเพราะว่าน้ำนิ่งมากเลย น้ำไม่เดินน่าจะประมาณ4 ชั่วโมง ก็เลยขี้เกียจรอ ผมก็เลยเข้ามาพักผ่อนดีกว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะออกไปอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันทุกคนบ๊ายบาย ลมโคตรแรงวันนี้ คลื่น คลื่นโคตรแรง น้ำโคตรแรง ลมโอ้เลย เช้านี้ลมแรงมากเลยทุกคน ก็ผมไปตรงนู้น เมื่อเช้าแป๊บเดียวเอง ลมแบบคลื่นแบบสูงมากเลย ไม่ไหว ก็เลยต้องกลับมา ก็คงจะ หยุดตกปลาแค่นี้ทุกคน แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปหน้าว่า เราจะไปหมายไหนกันเนาะ คลิปนี้ก็ได้ปลากุเลา2ตัวนะทุกคน ตัวใหญ่ไซโลเลย นี่แล้วก็ดุกดิก ดุกดิกเอ้า แล้วเราก็ลาไปกับดุกดิกกันทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะทุกคน